กราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอยู่พบกับเกม State of Decay นะผมมารับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะผม ตอนนี้เราก็มีของที่ต้องการนะก็มีเท่านี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุยภารกิจต่อนะว่าภารกิจเรามีอะไรบ้างนะฮะตอนนี้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนตรงนี้มันคืออะไรกันเนี่ย เดี๋ยวดูหน่อยอ๋อกระสุนหลังรถปะ เฮ้ย อะไรวะ ผมไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย อ๋ออ๋ออยู่ใต้ท้องรถ แล้วมันอยู่ใต้ท้องรถได้ยังไงวะเนี่ย
Uh, Lil, I want to tell your guy to hurry up.
เอ้า
Looks like I just got noticed.
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ฉันได้
How bad is it?
ติดติดใต้ท้องรถ
Pretty bad.
อือหือ เอาเข้าบ้านก่อน
Hang on. Somebody will be there soon.
ยังดีนะที่เราไม่ต้องยัดคลังนะ เราเดินแค่ผ่านๆแค่นี้ใช่ปะ เอ อ
There you go. Don't say I never gave you nothing.
มันก็จะเข้าไปในคลังให้ ว้าว
What you got?
Oh, you know, stuff.
แต่เราขาดแคลนอาหารว่ะเพื่อนๆ จะแย่นะ ทีนี้เราจะไปไหนต่อครับ ผมคิดว่าเราควรจะไปฟาร์มอาหารนะ ซึ่งอาหารก็อยู่ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นรถไปเลย เราจำเป็นต้องใช้ อาหาร และภาคนี้คือแบบชนไม่ได้ มีน้องบอกว่าการถอยหลังชนมันจะเป็นอะไรที่แบบพังยากกว่าเดิม
So, I've been thinking about a lot of stuff lately, and something occurred to me.
จริงเหรอ เอ๊ะ ทำถ้าผมอยากรู้เลย
We don't know squat.
Wait, what?
<laughs> แต่ตอนนี้ คือ
I mean, when it comes to long-term survival.
ไม่อยากรู้เท่าไหร่
Like, I've got my dad's old notebooks, and I'm sure some people here have at least worked on a farm,
ตอนนี้คือต้องการ ของอย่างเดียวตอนนี้ นี่ตรงนี้
but if we had reference material, we could do a whole lot more.
ยังไม่มี ซอมบี้มาหาเรา
Go on.
แต่ข้างในนี่มี แน่นอน
Well, since we don't have the internet anymore, I'm thinking we should start assembling a reference library.
มีไหม ไม่มีซอมบี้ ที่นอนอยู่นะ
Books on gardening, electrical engineering, carpentry,
ขอ อย่างเดียว
anything we can get our hands on.
อย่ามีพี่เป
We gotta start somewhere, right?
เอ้าอะไรวะน่ะ
I'm loaded up.
อ๋อ
See you back at base.
โอเคเก็บมาให้หมด
Roger that. We'll be waiting.
นี่ตำแหน่งหนึ่ง เราได้ของมาแล้วผม แล้วซอมบี้มาแล้ว โอ้ ได้โหของเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ซอมบี้ก่อน อืมอืมอืมเรียบร้อย ไปไปไปแล้วมาพึบเลยผมบอกเลยว่ามาพึบ มาพึบครับ ถ้ามาพึบขนาดนี้ มันต้อง Rider Kick อืม โอ้โอ้ Rider Kick Rider Kick อือหือ อืม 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 นี่ไง นี่ไง นี่ไงเฮ้ยหลบได้เว้ยเฮ้ย Rider Kick โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรครับ Rider Kick เข้าไป Rider Kick อัดหน้า ปากระบาลปุ๊บ ปุ๊บ
I need a breather.
ไลเป็นไง นี่ไง นี่ไง โอ้ เหนื่อยที่เป่งอื้อทุบก่อนทุบก่อน ก่อนที่พวกมันจะมา มันกำลังเดินมา กันเป็นแถวเลย โอ้โห แล้วอาวุธผมมันพังง่ายมากเลย ผมเปลี่ยนตัวไม่เป็นนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้มันขึ้นสถานะเหมือนเหมือนเหมือนลั่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บมาให้หมด อ่าปึ๊บ
I'll run this home.
Roger that. We'll be waiting.
ไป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  โอ้โห เราต้องย่องว่ะเพื่อนๆ โอ้โหมันยังเห็นอีกเหรอ ถามจริง อืมอืม ไปไปลงไปลงไป โอ้โหซอมบี้มันได้ยินเสียง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องต้องรีบเก็บของให้ไวเลย เฮ้ยเก็บก่อนแล้วลูก อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้โห โดนเลย ระบบมันอะไรวะเนี่ย ระบบอะไรเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงของกด E ถีบไว้ให้เพื่อนๆใส่ได้ด้วย <laughs> โคตรเท่อะพังพังไม้ โอเคกดค้าง
Sit tight. I'm bringing this stuff home.
อะไรอะไรอุ้ยโอ้โหโดนจับง่ายๆอย่างนี้ อะไรวะเนี่ย หืม หืมหืม ลงไปโอ้โอ้เยอะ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 เกิน เยอะเกินเยอะเกินอุ้ยโดนโอ้โอ้เยอะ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  ลงไปลงไปอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามาอยู่กับกุ้งอย่ามายุ่งกับครู กิ้งหลบก่อนกิ้งหลบก่อน ไปแล้วจ้า มาเลยมาเลย ประกอบมาเลย หืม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  มันเป็นยังไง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  เฮ้ยเฮ้ยรถยกหน้ายกหน้าได้ เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โอ้ยอย่าดูเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เยอะเกินเยอะเกิน ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องทำอะไรสักอย่าง นี่ไง ติดอะไรวะ ประตูแตก อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอาดิเอาดิพังพัง โห ซอมบี้เกิดอัดหน้าเลยอะ จบไป เอาเฮ้ยโดนจับเฉยอือหืออือหือ ผมกดตีนะเมื่อกี้นี่ อะไรครับ หืมหืม หืมหืม หืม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 หลบไป หืมหืมหืม หืมหืมหืมหลบไปโอ้โอ้โอ้ หลบไป หลบไปดิแล้วผมทำอะไรวะเนี่ยมันไม่ยอมหลบให้อ่ะ เร็วเร็วลุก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  เร็วลุกสิวะ ลุกเออ อะไรวะเนี่ย หืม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  หืมหืมอะไรกันดิ
I can't.
โหยากจริงยากจริง จริงๆเนี่ยผมกดไม่ค่อยติดอ่ะผมเป็นไรไม่กดไม่ค่อยติด อื้อหือ จะเก็บของ เก็บมาก่อน
I'm loaded up. See you back at base.
We'll see you soon.
ดูดิบังคับยากมากนะผม
I'm loaded up. See you back at base.
ไปไปไป
We'll see you soon.
เฮ้ยว้าว ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ รถพังแน่พังหมด ไปแล้วจ้าของเก็บบ้าน โอ้โห ยากจริงผมยอมรับเลย ภาคนี้คือแบบบังคับยากมาก
Alan says the army just choppered a bunch of people into Spencer's Mill. Looks like they're setting up some kind of camp.
โอ้ยโอ้ย รถผม พังหมดเลยนะ
You think it's an evac route?
I don't know. There hasn't been anything on the radio.
ถึงว่าแล้วทำไมถึงมี รถรถเยอะแยะหมดเลย
Weird. Okay, I'll check it out. If they've got a helicopter,
ไป จอด
maybe they can get us the hell out of here.
แล้วเราเก็บรถ
Might want to send somebody with military experience.
ท้ายรถได้ปะ เก็บของเนี่ย
I don't know, maybe they'd respond better.
กดไม่ได้ฮะต้องเก็บต้องเก็บเอาเข้าไปในดูเอง เก็บเข้าไปในบ้านเองอะ ไปเอาอาหารไปยัดข้างก่อน
There you go.
เรียบร้อย
Don't say I never gave you nothing.
แล้วก็เก็บของไป
What you got?
Oh, you know, stuff.
ปึ๊บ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  เก็บให้หมด อาวุธ เราต้องใช้ อันนี้แล้ววะ เป็นอาวุธนี่ไง ไม้หน้าสาม <laughs> เดิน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 ลำบากมาก เราเปลี่ยนตัวคือเราต้องเข้ามาคุยกับเขาใช่ ปะ
Come on. Quit moping around. I need your help.
ได้ป่าวะ
I'm on it.
เปลี่ยนตัวคุยกับเขาได้ไหม ไม่ได้เหรอ เราต้องเล่นตัวนี้เป็นตัวหลักเหรอถามจริง ผมอยากจะเปลี่ยนคนอะ รู้สึกว่าคนนี้จะเหนื่อยนะ เราเราพาเขาไปได้ด้วยนะ โอ้ยจะไปไหนวะเนี่ย
Hey!
โอ้โห
No.
อ๋อมาคุยเขาไม่ได้ เขาจะพาเราไปไหนเนี่ย ไปตรงนี้นะฮะโอเคจัดไป หรือว่าสลับตัวได้เนี่ยโอ้โหเราต้องเล่นคนนี้เหรอเนี่ย มาขึ้นมาเลย โอ้โห ดีนะมีคนแบบว่าคอยเก็บหน้างานให้ ถ้าไม่มีคนเก็บหน้างานให้นี่คือแย่มาก แล้วผมอยากไม่อยากจะคิดเลยถ้าผมถ้าไปเจอคนนี่คือจะเป็นยังไงวะเนี่ย คงจะลำบากก็ดู <laughs> แต่อย่างนี้แถวนี้มีรถให้เยอะแยะเลย เอ้ยบ้านแดงนี่ขนมาวะ ไม่แน่ใจแน่ แต่ตอนนี้คือ ผมอยากเปลี่ยนรถป่ะจริง เราเปลี่ยนรถก่อนเอาคันนี้มาดีกว่า ขึ้นมาเลยเพื่อนเอาคันใหม่ๆขึ้นมามาใช้ เออมันมีรถเยอะอยู่แถวเนี้ย
Things look pretty bleak, huh?
ถือว่าใช้ได้นะ
Yeah. Just seems like we can't catch a break.
โอ้โหกลุ่มพวกกลุ่มซอมบี้
Seems like things have hit you especially.
โอ้โหเยอะมาก
Yeah, well, faith's not exactly my strong suit.
ตรงนี้นะเราต้องมาตรงนี้
Okay, now we're gonna kill some zombies the old-fashioned way.
แล้วมาทำอะไรวะ มาทำ อะไรอ่ะ
Zed's up ahead.
อ๋อต้องไปที่เสา มาเลย มาเลย นี่ไงแตก โหพืบเลย Rider Kick เป็นไงเป็นไงเปิดก่อนได้เปรียบอืมโยโยโย นี่ไงเฮ้ยโอ้โหเพื่อนเล่นงานก่อน Rider Kick กลางทุ่งโอ้โหโคตรโหด ถึงกับเหนื่อยเฮ้ยหลังอุ้ยโอ้โหมาไงวะหืม หืม
I'm not alone
โอ้โห มาแกเราต้องดูจุดกลมๆไว้อะ มันให้เคลียร์แถวนี้เนี่ยนี่ไงนี่ไง
Don't let it get up!
เพื่อน อืม ยังไงครับ หมายหน้าสามอัดหน้าไป นี่ อืม อืม เออ แตก อืมเฮ้ยโดนด้วยเฮ้ยตีโดนด้วยตกกีตกกีตกกี อืม อืม อีนี่ไง
This making you feel any better?
I don't know. Maybe.
อ๋อเหนื่อย
We should get moving. Lead on.
เหนื่อยชิบเป่ง
Let's roll.
อ่ะบอกว่าให้ return ให้กลับบ้านนะฮะ โอ้ยกลับบ้านอีกแล้วมาเคลียร์ซอมบี้แล้วกลับบ้าน โหแต่ว่าด้านหน้านี่คือซอมบี้ทุบรถป่ะ เอาไงดีวะ
Zed's up ahead.
ซอมบี้ทุบรถ Rider Kick ลบนั่นนะ Rider Kick Rider Kick โอ้โหโคตรเท่หืมหืมยังไงวะตรงไหนวะ นี่ไง <laughs> จัดการเลยเออสุดยอดเลยวะ ป่ะเราขึ้นรถกลับบ้านกันดีกว่า เพื่อน
Might want to swing wide. We got zombies to the left.
ไม่งั้นเราจะแย่ ไปแล้วจ้า
Listen, I understand where you're coming from. We've all lost
อุ้ย ไม่ได้มองโทษที
You did good.
หืม
I know things look pretty bleak, but just try to remember
โดดลงน้ำไปเลย
everybody's here.
ฮ่ อ
I guess so. Maybe.
เอารถคว่ำ โอ้โหรถคว่ำแล้วพังเลยครับผม แย่ละ
Zombies up ahead. Go through or go around.
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่อยู่ ไม่อยู่แล้วจ้า โอ้โหรถรถคว่ำครับเพื่อน โอเค เรามาตรงนี้ได้ยังมีรถคันนี้อยู่ ไปเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว สวย ยังไงครับยังไง ยังไงยังไงโอ้โหโอ้โห หืมหืมหล่นไปหล่นไป <laughs> เราเปลี่ยนรถไปเรื่อยตอนเนี้ย จริง ไปครับตรงนี้เข้าบ้านเราครับ ไม่มีความสุขใดเท่าอยู่บ้านของเรา ทำไมทางดีๆมันก็มีนะทำไมผมต้องมาทางนี้วะเนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ หลังรถมีอะไรไหมคันนี้ไม่มีนะ พาเขามาส่งบ้าน
Hey, I appreciate your concern. It means a lot to me.
I'm glad.
เรียบร้อยไหม ต้องเข้าไปด้านในเหรอ อืม เรียบร้อย
What's the word?
เขามี quest อะไรอีกไหม อ่ะ อ๋อเนี่ยเราเปลี่ยนตัว เออเนี่ยเปลี่ยนตัวได้ โอเค อ่า เดี๋ยวเราใช้ เขามีอาวุธเยอะนะ มีกระสุนปืน โอเค โอ้โห ยาพึบเลย เก็บไปก่อนดีไหมฮะ ยาแบ่งเพื่อนบ้าง ของเยอะจริง รู้สึกว่าเป็นกระเป๋าใบเล็กนะ อันนี้กระเป๋าที่สอง เหมือนกัน ป่ะ เดี๋ยวผม อารมณ์เราบวกห้าผมตอนนี้กับทุกอย่างกำลังโอเค รู้สึกมี quest ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเล่นสักหน่อย
Rest a little.
ออกไปช่วยเพื่อนสักนิดนึง นะครับ ผมว่าเกมนี้มันมันนะ มันมันนะ อุ้ยติดจบเลย การติดทีเดียวนี่คือปัญหา เกิดปัญหาเลยครับผม นี่ไงแหวกไปเลย ฮ่า
See something. Looks like an infestation.
ไม่ใช่รถเรา เราไม่กลัว เกิดอะไรขึ้นวะเนื้อเรื่องเหรอ
Corporal Torres.
Sergeant Tam.
อือฮึ
It's been a while. What was it, three years?
Two. Afghanistan.
Right. Guess I'm not surprised you're out here ignoring the quarantine orders.
มีการคุยกันด้วยนะ พวกนี้เป็นทหารทหารหมดเลยอ่ะ
Yeah? Gotta say I'm surprised to see you standing around with your thumb up your ass while civilians are dying all around you.
You don't have to like orders to follow them.
อือหือ
So what? We're on our own?
Civilian Casevac isn't the mission. Isolate, contain, identify, until the squints figure out what's causing this little chuckle fuck, you're all potential carriers. Any chance of you listening if I tell you to go home and lock the doors?
Probably not, no.
Well, then I guess I didn't see you out here.
อือหือ
You better get going. Captain gets cranky when people contaminate her scene.
จะบอกนะว่าให้ ให้ทำอะไรวะเนี่ย ไปแล้วบอกได้เว้ยเฮ้ย ไปหาของในบ้านนี่มีอะไรบ้าง ไปเข้าไปหากัปตัน
Move along, please.
ไม่ได้ด้วยเฮ้ย โอ้โห เราจะเข้าไปสักหน่อย แล้วเราจะไปไหนวะเนี่ย ไม่ได้เลย แอบเข้าได้ป่าวะ แอบเข้าหลังบ้านอะไรเงี้ย ลองดูดิ ไม่ได้เว้ยเฮ้ย
Move along, please.
อ้าย ไปดีกว่า แล้วผมต้องไปไหนครับเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวเราไป ไปดูตรงนี้หน่อยดิ เหมือนมันจะมีรถ อะไรสักอย่างดูแบบน่าสนใจนะฮะ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีของว่ะเพื่อนๆเราล่อเราล่อไปหาทหารไป เปิดซะ ขอหาของนะตรงนี้ อ่า ค่อยๆไป ค่อยๆไป สวย เอาให้หลัง แย่ละ เกือบละ นี่ไง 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 กำลังหาของแบบดีเลย ได้ปืนมาอันหนึ่ง
Nice.
ตรงนี้จุดหนึ่ง ถ้าเรากด ถ้าเรากดไอ้นี่ โอ้ย ได้ได้กระสุนปืนบอมมาแล้ว ถ้าเรากดชิปค้างนะผม จะเป็นการรูดของเร็ว แต่ว่ามันจะทำให้เสียงดัง เนี่ย ใช่ไหม เนี่ย ดูดิ เสียงมันจะกว้างขึ้น โอ้ โห
Sit tight. I'm bringing this stuff home.
ของเต็มเลยอ่ะ
We'll be ready.
เอาไปไว้บ้านดีกว่า กระสุนปืน อีเออ rider kick ได้ปะ rider kick ไหมนี่ได้อยู่ โคตรโหด ไปจ้ะ ถึงจะเป็นผู้หญิงก็โหด เอาของไปเก็บ อือหือ เออ แล้วเราดู quest ว่าเขาต้องการ quest การอะไรวะ เราดู quest ได้ปะ อืม อันนี้เป็นการอัปเดตว่าอัปเกรด อันนี้เป็นการแบบว่า craft บ้านผม อย่างเงี้ย เราทำได้นะเนี่ย ใส่เข้าไป ตอนนี้ของของเราหมดนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปเอาของด้านในก่อน rider kick เข้าไป นี่ไง นี่ไง เออ สับยับ จะเหนื่อย จะเหนื่อยเอา ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตู้ไหนตู้นี้ไหม อืม
I'm loaded up. See you back at base.
โห ผมลืมเก็บของว่ะต้องมาอีกรอบหนึ่งอะ
We'll see you soon.
ตอนนี้คือผมก็เอามาหมดแล้วผม ผมสังเกตว่าในบ้านผมกดวิ่งไม่ได้อะเพื่อนๆ ถ้าเราอยู่ในบ้านอะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ แต่ตอนนี้คือผมต้องการกลับบ้านเอาของไปเก็บก่อน
So, when are they coming to get us?
They don't.
เหมือน quest จะผ่านแล้วนะ
We're on our own.
What?
Fuck 'em. We've survived this long.
รถคันนี้เท่อะ
We'll keep surviving.
น่าสนใจ น่า น่ามาเอานะ <laughs> เอารถมาจอดที่บ้านเราแบบเยอะๆจะเป็นไงวะเนี่ย สักสิบยี่สิบคัน
I'm almost home.
Got anything good?
I'll show you when I get there.
ไป เอาของไปเก็บ เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง อารมณ์รถเฉย อะไรกันครับนี่ เฮ้ย หาของมาให้เนี่ย เหมือนจะมี quest ตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมไปเอารถคันนี้แล้วก็มาทำตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวไปตามเป้าหมายผมก่อนแล้วกันนะฮะ ขับรถแป๊บนะครับผม บอกเลยว่าไกลมากๆ ตอนนี้คือผมต้องหาเหล็กนะฮะ เพราะว่าผมขาดแคลนเหล็กด้วยนะครับผม อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นรถที่เรามี มีของเราอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีวะ เฮ้ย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 อะไร อุ้ยโดนเลย หืมหืมอะไรครับเนี่ยหืมไม่ ไม่ตายใช่ไหมอือหือหือแตกสักที นี่แน่ๆเลย เนี่ยที่มีของเรา เอาเฮ้ยว่าวแดก ไรเดอร์คลิกผิดผิดตำแหน่งโทษที ขึ้นก่อน <laughs> ขึ้นแล้วก่อน เหนื่อยเหนื่อย แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำมาตรงนี้นะ ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว โอ้โหโคตรแรงเลยคันนี้ แรงจริง ไปจ้า <laughs> ตรงนี้เราไม่เคยมานะฮะ เป็น เป็นครั้งแรกที่เรามาตรงนี้นะ ขับดีๆขับดีๆ รถคันนี้มันค่อนข้างที่แบบ โอ้ เอาพังเลยครับผมด้านหน้า จบเลย ขับแรงไปหน่อย
Lily? You're starting to get closer!
เกิดอะไร ขึ้นอ่ะ
Where are you?
เกิดอะไรขึ้นวะ ซอมบี้บุกอ่ะ
Thank Christ.
เดี๋ยวช่วย
I was starting to think no one was coming.
อือ ไหนวะ อือเอาตา ตายตาตายเอา
Yeah, I told you my sister wouldn't leave us to die.
อือ อือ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 หลัง หลังเข้า อือเออ เออ เออ ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังมีอีก โอ้เหนื่อย เหนื่อย
Jacob, right? Come on, let's get you and your friend out of here.
ปลอดภัยแล้วนะ
Uh, no, no, that's okay. You just get him back to the church safe. I gotta get back to my brothers before they notice I'm gone.
Eli, we've talked about this. I'm not ashamed to be seen with you.
It ain't about shame.
อือฮึ
You know what Job would do if he caught us together.
Your brother's an asshole.
อ๋อเป็น พี่ชายน้องชายกันเหรอหรือไง
He's still my brother. I better move. You get him home safe.
You get yourself home safe. Don't do anything stupid, okay?
อ๋อพาไปที่ปลอดภัยปะ
Hey, I'm young, quick, and I got a big-ass wrench. What could go wrong?
Take this. Better if everybody has at least a little. We should probably toss one more of those things when we get a little farther up the road.
อือฮึ เอา วิ่งไปไหน วะน่ะ
Give them some more time to get clear.
<laughs> หาของแป๊บเดียวรูทเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
I'm loaded up.
เป็นเป็นของนะตอนนี้โอ้โห
See you back at base.
ของเราแน่นมากปึ๊บโอ้เหล็ก
We'll see you soon.
นะฮะ
I don't have enough space for this.
ผมเอาของไปเก็บก่อนท้ารถก่อนนะของของแน่นปักเลยเดี๋ยวต้องพาเขาไปส่งที่ไหนสักที่นะฮะ อืม หารถคันนี้แล้วกัน
That didn't work.
ของเต็มมากอะ่ะ
I got nothing left.
ผมจะทำอย่างไรได้ นอกจากเราต้องใช้รถคันนี้
Watch behind us.
จริงๆ เพราะรถคันนี้เก็บของได้เยอะ จัดการไปเพื่อน เอ้า ไปโดนมันงับเฉยเลย อืม เรียบร้อย <laughs> เก็บมาก่อน นะฮะ
Sit tight. I'm bringing this stuff home.
แล้วก็เดี๋ยว ย้ายย้ายคัน
Roger that. We'll be waiting.
มาคันนี้ ปึ๊บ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 ยัดของให้ หมด
I don't have enough space for this.
เอ้ยเฮ้ย เอาออกมาทำไมวะเนี่ย อะไรของผมวะเนี่ย เก็บกระเป๋าไป ผมว่าของบางอย่างเราต้องไอ้นี่วะ ซัพพลาย ผมเอาของมาหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวขึ้นรถก่อน กลับบ้านก่อน ก่อนที่มันจะมืดค่ำไปมากกว่านี้ ไรเดอร์คิกให้ล้มไปก่อน มาขึ้นมา เร็วเข้าขึ้นมา มันเหมือนให้เราไปตรงไหนสักที่หนึ่งอะไปหาของเหรอ ตรงนี้เหรอ ทำอะไรกระทืบซอมบี้ด้านหน้าหน้าบ้านนี่เหรอ อาจจะใช่นะผมว่า เฮ้ยมันจับแล้วว่ะ เฮ้ย อืม เอาว่ะ เอาว่ะ อืม เอา นี่ไง นี่ไง เอาเฮ้ยโดดข้ามทำไมวะ ซอมบี้มาเต็มเลย มาพึบเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดไฟก็ไม่มี แย่ละ กิน snack ก่อนแล้วกัน อุ้ย โอ้โห เพื่อน อะไรเพื่อน ขอกิน snack ก่อน กิน snack แป๊บ นี่ไง คึกก็เว้ย คึกก็ว่ะ ลบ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 โอ้โห snack ไม่ทำงาน อือเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลือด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  มานี่ มานี่ นี่ไง นี่ไง เราต้องมี snack กิน snack บ่อยๆอ่ะ อ่า เรียบร้อย จุดนี้มันมีอะไรวะ ให้เรามาหาของเหรอหรือไง ผมงงนะเนี่ย หาอะไรวะ
Zombies up ahead. Go through, go around.
นี่เหรอ อะไรอ่ะ เออ ทุบไป อันนี้พังครับผม ถ้าพังนี้เราก็ทิ้งครับ เรานี่มาใช้
Nice.
ใช้ไม่ได้เหรอ อ๋อ ใช้อันอื่นอยู่
I don't have enough space for this.
จบเลย เราเสียตังค์ได้นะ
I don't think so. I don't think so.
เราขอเอ๊ะโอ้โหข้างมันแล้วกัน เขาบอกว่าให้เรา
You're wearing yourself out.
อ่ะ อะไรเนี่ยฮะ เราก็มาตรงนี้เนี่ย โถงงว่ะ ไม่รู้จัดการซอมบี้กันแล้วกันตรงนี้อือหือ เยอะเยอะเยอะเหลือเกินหืม เรียบร้อย ไหนวะ มาพึบเลยซอมบี้
Break its fucking skull!
ฮะเกิดอะไรขึ้น อ้าว มาตรงนั้นอีก ยังไงยังไงหืม หืม สับสับ สับ โหดโหด ไปเอาของแป๊บแน่ตรงนี้
Heads up, we got zombie activity at three o'clock.
ปึ๊บ ขอละกันอันนี้
I'll run this home.
We'll be ready.
ป่ะผมว่าเราไปดีกว่าซอมบี้แถวนี้เยอะมากเลย ผมเอาแดกนี่ไง นี่ไงเรียบร้อย
We got Zed at nine o'clock.
อืม แตกหมด ทางหน้ามาอีกพึบเลย
That ought to be enough.
อืม
They'll be too fixated on the noise to pay much attention to Eli.
นี่ไง
As long as he doesn't get cocky.
เคลียร์ละนะผมเราต้องเคลียร์ซอมบี้ให้ครบเป้าหมาย แล้วก็ โอเคไปตรงนู้นนะ เขาต้องการ เข้าบ้านใช่ไหม
Nothing's broken, though. With a little bed rest, I should be fine in a day or so.
น่าจะเข้าบ้านเรามั้งนะ ก็ถือว่าแจ่มเลย นะ
Just don't expect me to be running around town dodging zombies until then.
เฮ้ยโห รถรถมันเลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวยาก นิดหน่อย โอเค พาเขากลับบ้านฮะ
I'm almost home.
We'll crack open a cold one for you.
เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันแล้วก็อย่ามาจบคลิปกันนะฮะ ตอนนี้ของเราเหลือน้อยมาก
I could use some food.
มามะ
There.
เรียบร้อยครับผม
What were you thinking?
ได้คนเข้าบ้านแล้ว
You know nobody's supposed to go out there alone.
หนึ่งใช่ไหม
Will you please give it a rest? You're not Mom. And besides, I, I wasn't alone.
Tell me you weren't with Eli Wilkerson again.
That's none of your...
I don't trust him. You know what his family's like.
ผู้หญิงเตี้ยม่วงนี่คือ
Eli's not his family.
ชื่อลิลลี่อันนี้คือจาเจคอบนะฮะผู้ชายคนนี้
Just be careful, okay? I just got you back.
อ๋อเราคือลิลลี่
I don't want to lose you again.
เตี้ยม่วงชื่ออะไรวะ
Hey, have you seen Dad recently?
Now, the last I saw him, he was going up to the lake to look for survivors.
อ้าว ชื่อเหมือนกันเลยฮะ
The lake, huh?
เรียบร้อยผมโอเคครับผมในคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะ ก็อย่ามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะฮะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย